เดินทางมาถึงเกม week ที่ สิบเอ็ด คู่ระหว่าง Brighton เปิดบ้านและกันมาเยือน สาริกาดง Newcastle นะครับนะคู่นี้ จะเตะกันนะครับนะในวันที่ เจ็ด เช้าตรู่ของวันที่ เจ็ด หรือดึกของคืนวันที่ หก นะครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งเรามาดูกันหน่อยครับว่าฟอร์มของคู่นี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ห้า เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับนะเริ่มไปที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านนั้น ห้า เกมหลังสุดนั้น ไม่มีชนะเลยครับนะเสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง นะครับโดยเกม week ที่ หก นั้นเสมอกับคริสตัลพาเลซ หนึ่งหนึ่ง เกม week ที่ เจ็ด เสมอกับอาร์เซนอล ศูนย์ศูนย์ เกม week ที่ แปด เสมอนอริช ศูนย์ศูนย์ เกม week ที่ เก้า แพ้แมนซิตี้ หนึ่งสี่ และล่าสุดเกม week ที่ สิบ นะครับยันเสมอนะครับนะลิเวอร์พูลครับไล่ตีเสมอดีกว่านะครับ สองสอง หลังจากที่โดนลิเวอร์พูลนำไปก่อน สองศูนย์ ด้วยนะครับส่วนทางฝั่งของผู้มายาผู้มาเยือนอย่าง Newcastle ก็ ห้า เกมหลังสุดนั้นเสมอ สอง แพ้ สาม ครับนะไม่รู้ว่า จะอยู่รอดนะครับในพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่นะครับนะ ห้า เกมหลังสุดก็อย่างที่เห็นครับนะเสมอ สอง แพ้ สาม โดยเกม week ที่ หก นั้นเสมอกับวัตฟอร์ด หนึ่งหนึ่ง เกม week ที่ เจ็ด แพ้ให้กับวูฟ หนึ่งสอง เกม week ที่ แปด แพ้สเปอร์ สองสาม เกม week ที่ เก้า เสมอคริสตัลพาเลซ หนึ่งหนึ่ง และล่าสุดเกม week ที่ สิบ แพ้ให้กับเชลซี ศูนย์ประตูต่อ สาม ครับเราไปดู การโคจรมาเจอกันของคู่นี้กันบ้างครับว่า ระหว่าง Brighton กับ Newcastle นั้นเป็นอย่างไรช่วงนี้ Brighton นะครับรักษาอันดับแปดของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกส่วน Newcastle ช่วงนี้หนักเลยครับนะหลังรองบ๊วยนะครับอยู่อันดับที่ สิบเก้า ของตารางคะแนนนะครับนะบริษัทรับพนันถูกกฎหมายเปิดตัวเลขมานะครับนะคาดการณ์มาว่า นะครับนะนอทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่าง Brighton น่ะ หนึ่งจุดหกห้า ครับส่วนทางฝั่งของ Newcastle อยู่ที่ ห้าจุดเก้าศูนย์ นะครับอย่างที่บอกครับตัวเลขยิ่งน้อยคาดการณ์ว่าโอกาสชนะยิ่งสูงนะครับก็ถือว่าเหลื่อมๆกันอยู่นะครับประมาณนะครับนะประมาณสี่ได้ครับสี่นิดๆนะครับนะสี่นิดๆนะครับนะ ห้าจุดเก้าศูนย์ กับ หนึ่งจุดหกห้า นะครับเอ็นเอียงไปทางเจ้าบ้านนะครับนะบริษัทรับพนันถูกกฎหมายเปิดตัวเลขแบบนี้มานะครับแล้วก็ไปดูกันต่อครับว่าฟอร์มช่วงห้าเกมหลังสุดครับโทษทีครับฟอร์มช่วงสามฤดูกาลหลังสุดนะครับหกเกมนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างทุกรายการนะครับสามฤดูกาลหลังสุดที่โคจร มาเจอกันย้อนกลับไปที่ฤดูฤดูกาลนะครับ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เกมแรกเล่นในบ้านของ Newcastle ก็แพ้ให้กับ Brighton ไป ศูนย์หนึ่ง เกมที่สองเสมอกับ Brighton ที่บ้านของ Brighton หนึ่งหนึ่ง นะครับฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เกมแรกเสมอ ศูนย์ศูนย์ ที่บ้านของ Newcastle เกมที่สองก็ยังเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ที่บ้านของ Brighton ครับและฤดูกาลที่แล้วที่ผ่านมาฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เกมแรกนะครับนะ Newcastle แพ้คาบ้านกับ Brighton ศูนย์สาม เกมที่สองนะครับนะไปเยือน Brighton ก็โดน Brighton ตบในบ้านอีก สามศูนย์ ครับฤดูกาลที่แล้วนี่คือ Brighton นั้นสามารถชนะทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับผมเราไปดูกันต่อว่าผู้จัดการทีมของทั้งคู่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนะทางฝั่งของผู้จัดการทีม Brighton นะครับนะเคยคุมทีม เจอกับ Newcastle เนี่ย นะครับทั้งหมดสี่ครั้งสามารถชนะสองเสมอสองส่วนสถิติการเจอกับผู้จัดการทีมเนี่ยคู่นี้ยังไม่เคยโคจรมาเจอกันเลยแล้วก็ทางผู้จัดการทีมของแกมโจนของ Newcastle เนี่ยก็ยังไม่เคยเจอ Brighton หรือไม่เคยคุมทีมเจอเกแฮมพอตเตอร์เลยนะครับส่วนพอตเตอร์เนี่ยก็คือยังไม่เคยเจอวัดกึ่นกันเลยนะครับมีแต่สถิติเก่าๆส่วนนักเตะที่ชอบยิงทีมตรงข้ามที่ยังหลงเหลืออยู่ในชุดปัจจุบันมีบ้างไหม อ่ามาแล้วครับโมเปครับ เป็นนักเตะที่ทำประตูสูงสุดนะครับนะยิงใส่นิวเอ้ยยิงใส่ Newcastle ถึงสามลูกแล้วก็เวอร์เบกนี่น่าจะไม่ลงก็เท่ากับเหลือนิวโมเปตัวเดียวครับที่ นะชอบยิง Newcastle นะครับผม นะทำได้ถึงสามลูกต่อไปดูต่อไปเราไปดูกันหน่อยครับว่าถ้าผมจำเป็นต้องเลือกใช้บริการนักเตะของ Brighton แล้วก็ นักเตะของ Newcastle ชั่วโมงนี้นักเตะคนไหนที่น่าสนใจและน่าพิจารณาเรียกเข้าสู่ทีมกันบ้างครับไปเริ่มกันที่ทางฝั่งของ Brighton กันก่อนเลยฮะ Brighton แน่นอนครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมตอนนี้ราคาดีขึ้นไปที่ สี่จุดหก แล้วครับนะอย่างซานเชียสครับตัวจริงอย่างต่อเนื่องทุกเกมฮะผลงานส่วนตัวก็เก็บไปแล้วสี่ clean sheet ครับจากสิบเกมที่ลงเฝ้าเสาให้กับ Brighton ในฤดูกาลนี้ของพรีเมียร์ลีกครับส่วนกองหลังก็แน่นอนครับนะก็ต้องมองไปที่กัปตันทีมเซนเตอร์ แบ็กซ้ายนะครับนะแบ็กซ้ายแล้วก็ นี่ครับนะ กัปตันทีมยืนหนึ่งนะครับนะลูอิสดังครับราคา ห้าจุดศูนย์ ไม่เจ็บไม่ปวดกัปตันทีมผู้นี้ก็นะครับลงตัวจริงอย่างต่อเนื่องทุกเกมครับผลงานส่วนตัวก็มีเก็บไปแล้วสี่ clean sheet กับ Brighton ราคา ห้าจุดศูนย์ ครับ และตัวต่อไปก็ต้องยกให้นักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้าย นะครับอะไรกูคูเลเล่สักอย่างชื่อเหมือนกับเหมือนกับกูกูเลเล่ครับนะแต่ว่าชื่อของเขาก็คือนะครับแบ็กซ้ายตัวบุกผู้นี้คูคูเลล่านะครับนักเตะที่ Brighton นะครับได้มาใหม่ ลงเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องในตำแหน่งแบ็กซ้ายวิงแบ็กซ้ายทุกเกมนะครับนะตัวจริงทุกเกมเลยตั้งแต่เกม week ที่สี่เป็นต้นมานะครับนะผลงานส่วนตัวก็เก็บไปแล้วสาม clean sheet ครับกับ กูกูเลล่านะครับน่าจะชอบไปเรียกกูกูเลเล่ไปได้ครับนะเป็นกีตาร์ไปเลยเป็นเครื่องดนตรีไปเลยนะครับนะราคา ห้าจุดศูนย์ และตัวต่อไปเนี่ยนักเตะในตำแหน่งวิงแบ็กทางด้านขวาแล้วก็ เล่นในทางแบ็กขวาวิงแบ็กขวากับกับแลมตี้ครับแต่ว่าช่วงสามเกมหลังมาเนี่ยคือได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวสำรองสามเกมลงมาจี๊ดจ๊าดมาก น่าเป็นตัวฉีกแต่ว่าถ้าเอา safe zone ชัวร์ๆนะครับนะโดยเฉพาะชาว จี จี เนี่ยลงสนามเป็นตัวจริงก็รับสองคะแนนและดังนั้น จึงคิดว่าเชื่อว่านะครับนะเบนดัฟฟี่ ก็น่าจะยังได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องครับนะ อ่ากับดัฟฟี่ครับนะกับเบนเชนดัฟฟี่ครับโทษทีเบนดัฟฟี่คนละตัวเชนดัฟฟี่นะครับนะราคานี้ขึ้นมาอยู่ที่ สี่จุดสี่ แล้วนะครับก็ได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องหายไปหนึ่งเกมนะครับนะในเกม week ที่เก้าก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องแท็กติกอะไรสักอย่างก็เลยพักไปหนึ่งเกมนะครับหลังจากนั้นก็ กลับมาชนะสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับผลงานส่วนตัวของ เชนดัฟฟี่ก็ยิงไปแล้วหนึ่งประตูหนึ่ง assist เก็บไปสี่ clean sheet นะครับนะกับเชนดัฟฟี่ครับราคา สี่จุดสี่ ฮะแล้วก็ตัวต่อไปในตำแหน่งตัวรุกกันบ้างแน่นอนครับช่วงนี้ก็คงหนีไม่พ้นนะครับนะ นักเตะของแก๊งนี้ครับเอาที่ ยืนหนึ่งมาช่วงนี้แถมชอบยิง Newcastle ด้วยครับนิวโมเป ราคาอยู่ที่ หกจุดห้า ครับนักเตะกองหน้าตัวความหวังของทีมรับหน้าที่ยิงจุดโทษเบอร์สองของทีมครับนะ เกมที่แล้วหายไปหนึ่งเกมน่าจะเป็นด้วยเรื่องแท็กติกอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าช่วงนี้นะครับนะกองหน้าก็ไม่เหลือใครแล้วนะครับนะก็จะเหลือโดยเฉพาะมหาเทพเวอร์เบกก็ยังเจ็บอยู่ นะครับก็เลยเชื่อว่า นิวโมเปน่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งผลงานส่วนตัวฤดูกาลนี้ยิงไปแล้วสี่ประตูนะครับนะสี่ประตูกับนิวโมเปแล้วก็คนต่อไปครับนักเตะตำแหน่งกองกลางตัวรุกซึ่งเกมวิธีแล้วได้ขยับขึ้นมาเล่นเหมือนเป็นกองหน้าเลยนะครับนะอย่างฮอตซาครับราคาอยู่ที่ หกจุดสี่ นะครับตัวจริงอย่างต่อเนื่องทุกเกมตั้งแต่เกมวิธีหนึ่งยิงส่วนตัวแล้วครับสถิติส่วนตัวยิงไปแล้วสองประตูหนึ่งแอสซิสต์นะครับนะนักเตะในตำแหน่งกองกลางตัวรุกผู้นี้และตัวสุดท้ายถ้าผมจะเป็นต้องเลือกในตำแหน่งกองกลางตัวรุกให้ติดใครเดทติดโพเข้ามาหนึ่งในสามนะครับยังไงก็คงยังต้องมองไปที่ คอสกาวโกสล่ะครับนะคอสกาวโกสนักเตะในตำแหน่งกองกลางตัวรุกรับหน้าที่ยิงจุดโทษเบอร์หนึ่งของทีมครับราคาอยู่ที่ ห้าจุดเก้า ผลงานในฤดูกาลนี้นะ ทำไปแล้วสองแอสซิสต์นะครับนะแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าด้วยแท็กติกหรืออย่างไรนะครับในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับก็ลงไปตัวสำรองสิบสามนาทีแต่นอกนั้นก็คือสตาร์ตตัวจริงนะครับหายไปสองเกมนะครับดังนั้นยืนหนึ่งยืนสองนะสบายใจสุดก็อาจจะเป็นนิวโมเป แล้วก็นะครับนะนักเตะกองกลางผมลืมชื่อผมจะเรียกเทาเส้นอยู่เรื่อยเลยครับนะทอสซานะครับนะทอสซาผู้นี้ นะครับหนึ่งสองน่าสบายใจสุดถ้าอยากเสี่ยงหน่อยก็คอสเกาโกสเพราะว่าเกมนี้ไม่ได้เจอลิเวอร์พูลแล้วและนี่ก็เป็นถ้าผมจะเป็นต้องเลือกใช้บริการนักเตะของเบอร์ลี่นี่ก็คือนักเตะในตำแหน่งตัวรุกและตัวรับที่น่าสนใจและน่าพิจารณาเรียกเข้าสู่ทีมครับ อ่าผ่านพ้นไปครับทางฝั่งของ Brighton เมื่อสักครู่ที่ผมพูดคำว่าเบอร์ลี่โทษทีครับนะ นะพูดเร็วไปหน่อยนะครับนะพูดก่อนคิดที่หลังก็อย่างนี้นะครับนะทางฝั่งของ Brighton เจ้าบ้านเราไปดูทางฝั่งของ ผู้มาเยือนกันบ้างนะครับนะผู้มาเยือนอย่างเอ่อ Newcastle ครับช่วงนี้รั้งอันดับ รองบ๊วยนะครับนะรั้งอันดับรองบ๊วยแล้วก็เป็นทีมที่เสียประตูเป็นเบอร์ต้นๆเหมือนกันนะพูดแล้วผมขอไปดูหน่อยว่า Newcastle เนี่ยรู้สึกว่าเสียประตูเป็นรองจากนอริชหรืออย่างไรถ้าผมจำไม่ผิดนะครับไปที่ตารางคะแนน พรีเมียร์ลีกโอเค นะครับนะ ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกไปดูทีมที่เสียประตูนี่ฮะ อ่า นอริชเสียไปแล้วทั้งหมดยี่สิบห้าประตู Newcastle ก็ตามมาติดๆครับยี่สิบสามประตูฮะนะ อ่านนะครับเป็นทีมที่เสียประตูมากเป็นอันดับหนึ่งและอันดับสองแมนยูก็ไม่น้อยหน้าครับเสียไปถึงสิบห้าเหมือนกันแค่ลิเวอร์พูลอย่างเดียวก็ห้าลูกแล้ว นะครับนะเลสเตอร์เสียไปถึงสิบเจ็ด แอสตันวิลล่าเนี่ยเสียไปถึงสิบเก้านะครับนะส่วนที่ขึ้นเลขสองแล้วก็เนี่ยครับนะนอริชเนี่ยแข่งกับเอ่อเชลซีก็เจ็ดลูกแล้ว นะครับดังนั้น Newcastle กับนอริชจึงกลายเป็นเป้าที่ กุนซือนะครับหรือผู้จัดการทีมได้หลายท่านจะมุ่งเป้าโจมตีครับในเกม week นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าผมจะเป็นต้องเลือกใช้บริการนักเตะ ของ Newcastle ตัวที่น่าสนใจและพิจารณาเลือกเข้าสู่ทีมในตำแหน่งผู้รักษาประตูตอนนี้เหมือนกับว่าผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับนะ อย่าง เอ่อ คายดาโลนะครับก็ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องแต่นะครับนะมาตินดูบับก้านะครับก็ตอนนี้คือขึ้นว่า พร้อมจะกลับมาแย่งมือหนึ่งแล้วนะครับนะก็ไม่รู้ว่าจะมีการสลับมือหนึ่งกันเมื่อไหร่เพราะว่าฟอร์มช่วงนี้ของ Newcastle ก็อย่างที่ทราบครับเสียประตูเยอะเช่นเดียวกันไม่รู้ว่ามาตินดูบับก้า จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเมื่อไหร่ดังนั้นในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็เลยนะครับนะแต่ว่าคิดว่าช่วงนี้เนี่ย ก็อาจจะไม่ต้องยุ่งกับตำแหน่งผู้รักษาประตูไปก่อนนะครับนะรอดูว่าจะอย่างไรแต่ว่าคิดว่าตอนนี้ยังไงก็ นะครับนะ หกสิบ ก็ยังคงเป็นผู้รักษาประตูคนเก่าส่วนอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อาจจะเป็นมาตินดูบับก้าดังนั้นก็จึงยังไม่ต้องยุ่งก่อนดีกว่าไปเอานักเตะชัวร์ๆก่อนดีกว่าครับนักเตะตำแหน่ง แบ็กซ้ายและแบ็กขวาวิงแบ็กซ้ายและวิงแบ็กขวาครับเริ่มกันที่คนแรกครับนักเตะของดีราคาถูกของ Newcastle ราคา สี่จุดศูนย์ นะครับนะ อย่างฮาเวียร์มัคมัคคิโลนะครับราคา สี่จุดศูนย์ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเล่นในตำแหน่ง แบ็กขวาหรือวิงแบ็กขวานะครับนะ ราคาอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ ลงตัวจริงตั้งแต่เกม week ที่ สี่ เป็นต้นมานะครับนะ ทำผลงานไปแล้ว หนึ่ง ประตู สอง แอสซิสต์นะครับ หนึ่ง ประตู สอง แอสซิสต์ราคาอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ ครับตัวต่อไป นักเตะในตำแหน่งแบ็กเช่นเดียวกันนะครับแต่ผมจำไม่ได้ว่าเป็นแบ็กซ้ายหรือแบ็กขวานะครับแต่สองตัวเนี้ยที่นำเสนอเป็นคู่แรกคือตำแหน่งแบ็กไว้ก่อนครับราคา สี่จุดห้า ไอ้ สี่จุดเก้า นะครับอย่างแมตต์ลิชชี่ครับลงเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องทุกเกมครับของแมตต์ลิชชี่ผลงานส่วนตัวทำไปแล้วหนึ่งแอสซิสต์ครับกับแมตต์ลิชชี่ราคา สี่จุดเก้า ส่วนตัวต่อไปก็คงขอฝากความหวังไปที่นักเตะนะครับนะในตำแหน่ง เซนเตอร์กัปตันทีมนะครับนะเซนเตอร์กัปตันทีมก็ได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องครับเพราะว่าโควต้ากัปตันทีมนะครับและเป็นเซนเตอร์จะมาลอสเซลครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่จุดสี่ ครับก็ลงตัวจริงนะครับเป็นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บมาผลงานส่วนตัวก็อาจจะยังไม่มีประตูหรือแอสซิสต์ นะครับข้อดีหนึ่งอย่างคือเป็นกัปตันทีมแล้วก็น่าจะรับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงครับในตำแหน่งกองหลังของทีมฮะส่วนในตำแหน่งตัวรุกก็ยืนหนึ่งครับวิลสันนะก็มีประตูเรื่อยๆแม็กซิแมงนะครับนะคู่นี้ ยืนหนึ่งนะครับนะก็วิลสันครับราคาตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม ครับผลงานส่วนตัวก็ยิงไปแล้วสี่ประตูครับนะวิลสันนะครับเกมที่แล้วไม่ยิงเพราะเจอเชลซีครับนอกนั้นก็มีประตูเรื่อยๆครับนะ ทั้งหมดนะครับนะลงสนามหนึ่ง สอง สาม หกเกมยิงไปสี่ประตูครับวิลสันแล้วก็รับหน้าที่ยิงจุดโทษของทีมด้วยครับตัวต่อไปที่พอจะฝากความหวังได้ก็อลันแม็กซิแมงครับราคานั้นอยู่ที่ หกจุดแปด ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงทุกเกมครับผลงานส่วนตัวทำไปแล้วสองประตูสามแอสซิสต์ครับกับอลันแม็กซิแมงครับและถ้าตัวสุดท้ายเนี่ย ของ Newcastle เนี่ยคือ ไม่รู้จะเลือกใครจริงๆครับนะไม่รู้จะเลือกใครจริงๆนะผมขอไปดูหน่อยว่า ผู้จัดการทีมคนใหม่ของ Newcastle เนี่ยเพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยเจอกับเชลซีก็ไม่รู้ว่าจะจัดตัวรุกอย่างไรแล้วก็เกมก่อนหน้านั้นนะครับนะเกมก่อนหน้านั้น นะที่เจอกับ คริสตัลพาเลซที่เสมอไป หนึ่งหนึ่ง นะครับในตำแหน่งตัวรุกผมจำไม่ได้ดังนั้นผมขอเข้าไปดูย้อนหลังหน่อยว่าตัวรุกนอกจาก วิลสันและแม็กซิแมงแล้วตัวไหนที่น่าสนใจบ้างไปดู Newcastle อ่า Newcastle นะครับเกมที่แพ้เชลซี ศูนย์สาม Newcastle เล่นอย่างไรเอ่ยขอดูหน่อย อ่าขอดูหน่อยขอดูหน่อย อ่ะมาแล้วมาแล้ว เห็นขึ้นมาแวบๆเมื่อสักครู่นี้ อ่ะผมกด เอฟ ห้า ไปหนึ่งทีแล้วกันครับ อ่านิวอ่ามาแล้วแล้วก็ไปที่ Newcastle อ่ะมาแล้ว อ่าก็หนีไม่พ้นครับนะจับแม็กซิแมงยืนคู่หน้ากับวิลสันครับดังนั้นก็ นะสองตัวนี้แล้วกันถ้าย้อนกลับไปอีกสักหนึ่งเกมนะการเกมที่เสมอกับคริสตัลพาเลซเป็นอย่างไรบ้างผมขอดูหน่อยครับนะว่าเพราะว่าผู้จัดการทีมคนนี้รู้สึกว่าจะชอบเล่นหน้าคู่ครับนะหลังสี่ นักเตะที่ใช้ลงสนามในเกมนั้นก็อ่าคู่เดิมครับ ดังนั้นตัวอื่นๆนะตัวอื่นๆก็คงไม่ต้องมองครับก็คงมองแค่วิลสันกับอารันแม็กซิแมงเท่านั้นในตำแหน่งตัวรุกของ Newcastle ครับที่พอ จะฝากความหวังได้ครับนะแต่ถ้าดูจากตารางคะแนนเนี่ยตัวที่ฉีกๆมานะครับนะ มีคะแนนโดดๆมาถึงยี่สิบสองคะแนนก็ ไม่ค่อยยิงเท่าไหร่ครับนะดังนั้น ถ้านึกถึงตัวรุกของ Newcastle ชั่วโมงนี้ก็คงคงฝากความหวังไว้ที่วิลสันหรือแม็กซิแมงครับและนี่คือนักเตะของ Newcastle นะครับที่น่าสนใจและน่าพิจารณาเรียกเข้าสู่ทีมถ้าผมจะเป็นจะต้องเรียกใช้บริการก็อาจจะมองไว้ที่ชุดนี้ครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองพิจารณาดูได้ครับและนี่คือข้อมูลทั้งหมดที่นำมาฝากเพื่อนๆกันครับขอให้สนุกกับการจัดทีม Fantasy Premier League ไม่ว่าจะเป็นของ GG LIVE หรือ Fantasy Premier League Official นะครับขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านโชคดีเลือกนักเตะได้ถูกทีมถูกตัวและใส่กัปตันได้ถูกคนนะครับขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดให้ช่องสนุกดีครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ